สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ขณะนี้เวลา 8 โมงเช้า 9 โมงเช้าประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ร้านปลาเกลืออยู่ครับพี่น้องครับ พัทยาสาย 3 พักแรมอยู่นี่เมื่อคืนนี้ครับพี่น้องครับ นอนอยู่กับนี่ เพราะว่าเพิ่นจ้างต่อ กำนันแกะจ้างต่อให้สมนาคุณแฟนคลับ FC มื้อแลงนี้บัตร 99 บาทเองครับพี่น้องครับ บ่ได้ถึงร้อยถึงสางนี่ บัตรแค่ 99 บาทแค่นั้นเอง นี่ผู้ใดก็นอนอยู่นี่ครับพี่น้องครับ พักกันแล้วนี่ พ่อยุทธก็อยู่นี่ <coughs> พ่อพญาก็นอนอยู่นี่ครับพี่น้องครับ พักแรมอยู่นี่เลย เวทีเฮายังบ่ทันรื้อไปไส นี่ เต็นท์เตินยังบ่ได้เก็บยังจักหม่องจักบ่อน นี่คือหม่องอยู่หม่องพักแรมครับพี่น้องครับ หม่องอยู่หม่องนอน พากันอยู่นี่เบิดนี่ นี่ ป๋าเจริญก็อยู่นี่ หัวหาหาอยู่นี่ นอนอยู่นี่เบิดพี่น้อง นี่พากันนอนอยู่นี่เบิดเลย พากันอยู่นี่เบิดครับพี่น้องครับ อันใดก็ยังบ่ได้รื้อจักหม่องจักบ่อน มื้อแลงมาอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจมื้อแลง บัตรแค่ 99 บาทครับพี่น้องครับ บ่ถึงร้อยถึงสั่งเด้ นี่เป็นการสมนาคุณพี่น้องแฟนคลับ FC พากันนั่งพวกออกพี่เบนครับ เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ นั่งอยู่นี่ นอนอยู่นี่ พักแรมกันอยู่นี่ มื้อแลงเล่นต่อคือลิเกนี่พี่น้อง เล่นต่อมื้อกันเลย นี่ป๋าหลอดก็นั่งง่วงๆ ง่วงอยู่นี่ นอนอยู่นี่ติ นอนเมื่อคืนนี่ก็ได้
นอนนำหมู่นำเก่า
ฝันดีบ่หั่น
บ่คือบ่หลับ
เอ้ย เอ้ย คาดแต่ยากหลาย
ยากนำโทรศัพท์
กินแท้ กินแท้ เออ เออ โอเค โอเค ไป ลงมาไหม อิหยังสิมา ย่างบอกของเขาจักบาทนะ บ่ได้เอาของเขามา
ฮะ
บ่ได้เอาของเขามา ย่างบอกของเขาจักบาทนะ บ่ได้ถือมานะ
3 5 บาทนะ
ฮะ
3 5 บาท
3 5 บาท คนละ 35 บาท
3 5 บาท ใส่ผมนะ
โอ้ นี่แม่สุภาพก็นอนนี่พี่น้อง ติดเครื่องเบิดมื้อ มีพ่อพญาอยู่เดียวบ่นอน บ่ได้นอนอยู่นี่พี่น้อง นอนอยู่เต็นท์เจ้าของพู้น
เนี่ยไปนอนรีสอร์ทเนาะ
<laughs> นอนอยู่รีสอร์ทเจ้าของพี่น้องพุ่นอยู่หน้ารถบัส โอ้ยสุดยอดเลย
คนระดับพ่อพญา
ว่าแม่น
นอนกลางดินกลางทรายคือพ่อใหญ่หลอด
ว่าแม่นซ้อมตายแล้วนอนบ่ฝันหยังเลย ว่าสิฝันเอาเลขเนี่ย
คนนอนกลางดินกินกลางทรายเลย
ใส่กลางทรายใส่ป่าหญ้าตัวนี้ ไปซื้อน้ำมาใส่โลตัสติ เซเว่น มันก็ซื้อแพ็คหนึ่งเมื่อวาน
นับรถคันนี้ก็มากไปให้เอาไอ้รถ
เออแม่นแม่นแม่น โอ้ย เออ เออเออ โอ้ย
เอาเข้ากัน
นี่ <laughs> ดีพีกองก้อยก็นอนอยู่นำกันพี่น้อง นอนนำกันนอนนำกันมื้อนี้ก็ได้ มื้อแลงนี่เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้องชาวพัทยาชลบุรีเฮาใกล้ๆ ไปเบิ่งก่อนว่าแม่นุ่ยเฮ็ดหยังกินนี่ ให้นึ่งแต่ข้าว ย่านแม่นสินึ่งแต่ข้าว มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งขึ้นครับเมื่อคืนนี่พี่น้อง เบิ่งแดดโลด เบิ่งสีฟ้าครับ บ่ค่อยมี <coughs> เอาไปใส่ไปหน้ารถบัสบ่ เอาไปหน้ารถบัสติ โอเค เอาไปหน้ารถบัสบ่ เอาไปหลายๆ ว่าสิมาซื้อโฟมใส่
แม่หมูเต็ม
ซื้อโฟมจัก 5 บาท
มาซื้อได้ไหมค่ะ ที่ไปบ่มาไงเนี่ย
โอ้ย ไปใส่
บ่ไปตลาดที่บ่มีแนวกิน
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็จะไปซื้ออีกคนตัว
เด้ สิไปซื้อแนวกินพี่น้อง
ไปบ่แล้วตลาด
มาส่งบ่
ฮะ
ที่ผัวมาส่งบ่
บ่แล้ว สิมีไผมาส่ง
บ่
บ่มี
คือ FC ดอกพระเอกสิบ่มีคือเขาบ่
บ่มี FC คือเขาไหม
มี FC อยู่แถวนี้บ่จ๊ะ
บ่
ถ้าพูดแล้วก็เจ้าคิดว่าบ่อยากแค่ขาเดี๋ยวบ่อยากกันใส่จะน้อยบ่ซั่นว่า
พ่อพญาบ่มี FC คือหมู่
ซั่นล่ะพากันเฒ่าแล้ว
เฒ่าหลายบ่มี FC คือหมู่
เฒ่าบ่เฒ่า เฒ่าแล้ว
เฒ่า เฒ่าอีก เฒ่า เฒ่าเป็นจังได๋ <coughs> แม่น บ่มี FC คือหมู่เลยบ่
เห็นบอกพ่อใหญ่แล้วก็ FC เจ้าของละบุญ
ติ
FC แล้วละต้มไก่น่ะ
โอ้
ต้มไก่บะเหนียวเลย
พ่อแหลมยังว่ามี FC เลย พ่อพญาบ่มี FC นำหมู่บ่ได้
เอาไปอาบแล้วก็จะอาบเบิดก่อนเนี่ยน่ะ
มันค่าผ้า เจ้าเห็นบ่น่ะ มันค่าผ้า
ใส่น้ำนี่
น่ะเขามาแล้วรถที่สองนี่
บอกว่ามันค่าผ้า
คน
โอ้ย อาบแล้ว
ก็จะได้หายบ่เราใหม่ๆ มันคือเสาหมู่เฮาอาบมันคุ้นมันได้หน่อย
ติ อาบแล้ว อาบแล้ว อาบสิ4 โมงแลงพุ่นล่ะบัด
4 โมงแลงนี่มาใหม่
แม่น กินจั่งซี้ที่กินข้าวคือกินง่ายกินได้ เขามาขายอยู่ไส เขาเจ้ามาขาย
ไปแย่งเขามาพ่อ
โอ้ย <laughs> ไปแย่งเขามา ของมื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ อยู่ร้านปลาเกลือคือเก่า พัทยาสาย 3 นอนรอทะเลนอยู่นี่พี่น้อง ส่ำกับลิเกเนี่ย กินแล้วไปเขา
บ่แล้ว แต่ว่าสินำไปพุ่น
มา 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 อ่ะ มากินข้าวเช้านำกันครับพี่น้องครับ โอ้ย กับข้าวเฮาสุดยอดเลย มากินข้าวเช้านำกันครับพี่น้องครับ
ดึงดู ดึงดู
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อบาดที่นี่ เอาใส่คือว่าจะไปซื้อหมูมาลาบ
หมูมีครับ
บ่ได้
มันเบิ่งเนื้อมันบ่ค่อยสวย มันบ่ค่อยสวยงามปานใด
โอ้ย
ผมย่านพ่อพญาจะทานบ่ได้ ผมก็เปลี่ยนเมนูใหม่
ติ ย่านพ่อพญาทานบ่ได้นะ โอเค โอเค แม่น
เป็นตาเรื่องท้องอะไรอย่างผมเลย
เบิ่งหน้าผู้บอก
ครับ ผมต้องดูแลพ่อพญาอีก เข้าไปหาไปเข้าห้องน้ำนี่ ดูแลเป็นอำมาตย์เสนาครับ
ผมมียาให้กินอยู่บ่ยาก
แต่โอ้ครับ ผมนึกว่าที่มีคน บ่มีคนดูแลเราซั่นดอก
บ่ยาก บ่ยาก มียาให้กินอยู่
เบิ่งหน้าผู้บอก
20 บาทครับ
ติ
ครับ นี่ถุงละ 10 บาท
10 บาท
10 บาท 10 บาท
10 บาท
สามถุง 20
10 บาท
โอ้ อันนี้ล่ะ
10 บาท
โอ้
เห็นว่าพ่อพญาไม่ชัดไอ้มักทานพวกส้มผักส้มหยัง
ติ
ผมก็เลยดูแลให้บัด
โอเค โอเค แสดงว่ารู้ใจกัน
10 บาท ใส่อันถั่วเดียวกันเลยครับ
เดียวกันบ่
แม่นบ่
โอ้ย
คนละอย่าง คนละอย่าง
มา มา
จำใส่กัน
นำกันเนี่ย
เอา โอเคครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันมื้อนี้เช้านี้ อาหาร
เอ้ย ก้อยแก้วกินร้อนกันจังได๋
บ้านครับ
เอา
บ่ได้เกี่ยวกัน
ใส่ถ้วยเนาะ
ไม่เกี่ยวนั่นมันต่อไข่กันเนาะ
อันไหน
จะไปเจาะอีหยังเนี่ยนะ บ่ได้ใส่ที่นอนมาเนาะ
มันมีใส่ถุงยางที่นี่ถุงขยะใส่ถุงขยะ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ หันบ่ลง
ลงไวๆ เนาะ เวลา
หันบ่ลงนี่ หันบ่ลงย่านกินบ่ทัน
ลงซ่า
ย่านกินบ่ทันอาจารย์บุญพี่น้อง
ปั๊บเลย โอ้ย เปลี่ยนแปลงหลายวัน
ย่านกินบ่ทันอาจารย์บุญลงคลิปก่อนพี่น้อง โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ